สวัสดีครับ มื้อนี้ก็มาอีกแล้วครับผม มาอยู่ป่ายูคาลิปตัสเนาะครับ นี่ครับ อยู่คือเก่าเลยครับ กกกฐินณรงค์นะครับ กกกฐินณรงค์ ต้นกฐินณรงค์คือเก่าเนาะครับ อาจจะมีสองฮังครับผม ครับ เอฟซีเห็นบ่ครับผม นะครับ ผมใส่ไม้เท้ากอเอาก็แล้วกันเนาะครับ นี่แหละครับ ต้นกฐินณรงค์ ผมจะบ่ขึ้นนะครับ ตามถือที่ผมมาคนเดียวผมบ่ค่อยขึ้นนะครับ กลัวพลาดพลั้งตกต้นไม้เนาะ ก็แต่ว่าใจมันฮัก ใจรัก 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 โอ้ จังได๋ครับพี่น้อง ครับ สูงก็อยู่ป่ายูคาลิปตัส อยู่ต้นกฐินณรงค์ นี่ครับ ถึงสิบ่ใหญ่แต่น้ำมีครับ น้ำมี มีน้ำ ถึงจะไม่ใหญ่แต่มีน้ำ ผมใส่ไม้เท้ากอลงมาแล้ว ไม่ใหญ่แต่น้ำเต็ม ครับ ติดตามคลิปต่อไปครับผม